ครับวันนี้นะครับก็จะมาเนี่ยครับรีวิวนะครับ อุปกรณ์เสียงนะครับรถสเกล นะครับเป็นอุปกรณ์เสียงเครื่องยนต์นะครับหรือที่ว่า Car Engine Sound นะครับ เป็นเสียงเหมือนจริงนะครับมีทั้งหมด 58 เสียงเลยนะครับ ของ GT Power นะครับตัวนี้ราคา 1,190 บาทนะครับเสียงเพิ่มเติมได้นะครับจาก 58 เสียงนะครับของ GT Power นะครับแบรนด์นี้ก็ โอเคอยู่แล้วนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีนะครับ ตัวเซตเสียงนะครับ นี่ครับ58 เสียงนะครับ ด้านหลังนะครับจะสามารถมี ช่องโหลดนะครับนี่ฮะช่องโหลดได้นะครับ Input โวลต์นะครับเนี่ยฮะ7ถึง25 โวลต์นะครับ มีเสียงสารพัดนะครับเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงรถยนต์เสียงรถบรรทุกนะครับเสียงรถสปอร์ต4สูบ6สูบ8สูบอันนี้จะเป็นหัว connect นะครับมาเป็นหัวต่อนะครับหัวแปลงต่อให้สำหรับ ดึงไฟออกมาใช้นะครับ อันนี้จะเป็นสายพ่วงนะครับสายพ่วงที่เราจะไปพ่วงกับไกเร่งนะครับ receive ช่อง2นะครับเพื่อจะดึงไฟออกมาใช้นะครับ อันนี้จะเป็นสายไฟเข้านะครับก็ต่อกับเนี่ยนะครับตัว connect ที่เราต่อออกมา ครับอันนี้ สัญญาณเข้า ช่องที่1คือก็เอาไปต่อกับ สาย Y นะครับเพื่อจะไปต่อกับ ช่องที่2นะครับโทษทีไม่ใช่ช่องที่1ช่องไกเร่งนะครับ ที่ช่องที่จะเข้า speed ก็จะมีการเปลี่ยนเสียงเร่งเสียงเบาเสียงนะครับเสียงดังดีนะตัวนี้ เสียงดังดีมากเลยนี้คันนี้เราติดตั้งให้ด้วยนะครับ ก็ตามสเปคนะครับสเปคก็จะมี สามารถ ไฟเข้านะครับได้ตั้งแต่7โวลต์ถึง25โวลต์นะครับนับว่ากว้างมากเลยนะครับ แล้วก็ input ที่เข้าทางสายสัญญาณนะครับก็จะ 4.8 ถึง 5.3 โวลต์นะครับก็สำหรับ receive ต่อใส่ receive ที่ speed จ่ายไฟมา4ถึง6โวลต์ได้นะครับ นี่มีปัญหานะครับ ความดังนะครับ10วัตต์นะครับแล้วก็ขนาดนะครับที่เห็นนะครับตามที่เห็น20เซนนะครับ ก็ถือว่า เสียงดีนะครับสามารถโหลดเสียงเพิ่มได้นะครับ58เสียงนี่ก็ฟังกันแบบ ฟังกันหูดับตับไหม้นะครับมีหลากหลายเสียงนะครับทั้ง เสียงเครื่องยนต์6สูบ4สูบ8สูบ เสียงแบบเครื่อง V นะครับเสียงแบบรถสเกลรถออฟโรดรถ drift นะครับรถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยนะฮะน่าจะมีนะเพราะว่าผมเองฟังไปแค่ประมาณ20เสียงนี่ก็มึนแล้วนะ และสามารถถ้าไม่พอใจก็ โหลดเพิ่มได้นะครับมีตัวอะแดปเตอร์นะครับมีอะแดปเตอร์ต่อสายนะครับเป็นปลั๊กทีนะครับ นี่ครับคันนี้เราก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีมันมีที่ว่างอยู่ด้านหน้ารถนะครับก็ จะอยู่ใต้ฝากระโปรงพอดีนะครับอยู่ใต้ฝากระโปรงพอดีก็จะเสียงก็จะสมจริงนะครับก็นี่ครับเราวายสายมาแล้วเก็บสายไป ส่วนหนึ่งแล้วนะครับต่อกับตัว speed นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ต้อง calibrate นะครับเพราะงั้นเวลาเราเปิดแล้วมันจะเร่งมันจะมีเมนูให้เรา calibrate อยู่ในคู่มือนะครับลองอ่านดูนะครับไม่ calibrate เสียงจะไม่ยอมเบานะฮะไม่มีการเดินเบาแล้วก็จะไม่ยอมดับเครื่องนะครับนี่อันนี้เรา calibrate เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับผมตั้งไว้เสียง น่าจะ เข้ากับรถนะครับคันนี้จะเป็นรถSCX Rubicon นะครับ Jeep Rubicon นะครับตอนนี้เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับ เริ่มติดเครื่องนะครับ เสียงแบบ รถเก่าๆหน่อย เสียงแบบ สุดยอดครับเสียง สามารถเร่งนะครับอันนี้จะเร่งนะครับเร่งแล้วก็เบาเสียงได้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับเลือกเสียงนะครับใน เสียงระบบเสียงรูปแบบต่างๆนะครับ อันนี้เราเดินเบาไว้นะครับก็จะค่อยๆดับไปเอง ดับเลยนะครับ ติดใหม่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนเสียงดูครับ กดค้างนะครับ อันนี้เสียงที่6ที่เราเลือกไว้เมื่อกี้ถ้าเราลดลง อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่5โอ้เสียงค่อนข้างดุนะครับสมมุติเราจะเลือกเสียงที่5นะครับกด ยืนยันนะครับ ตอนนี้เรามาลองติดเครื่องดู โอ้โหเสียง ค่อนข้างดุเลยนะเสียงนี้ดุนะครับเสียงดุมาก เสียงค่อนข้างดุนะครับอันนี้ โอ้โห เดี๋ยวเราทิ้งไว้เขาก็จะดับเองนะครับ ตัวนี้นะครับราคายังไม่ติดตั้งครับ 1,190 บาทนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งรถสเกล รถทั้งฝุ่นนะครับรถไฟฟ้าแล้วก็รถดิฟรถทางเรียบนะครับ มีเสียงให้เลือกมากมายนะครับ ผมเองฟังไม่หมดจริงๆดับแล้วครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับสำหรับ Sound Engine นะครับ GT Power นะครับ Sound Engine GT Power 58 เสียงนะครับตัวนี้นะครับ เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับ
ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ชาว RC
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง RC Scale เล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ชาวสเกลทุกท่านด้วย นะครับ
แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า